สวัสดีครับ หลังจากพักปลาที่ไปตกมาได้ประมาณ 2-3 วันวันนี้ผมคัดออก 4 ตัวนะครับ ใส่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะไปปล่อยนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในนี่มันหนาแน่นไปหน่อยนึงนะ อยู่ในบ่อมันหนาแน่นไปนิดนึงนะครับที่ดูเฝ้าดูในวิดีโอมันก็กัดกันมันหวงถิ่นเลยลดลงนะจาก7ตัวใหญ่ให้เหลือแค่3ตัวพอนะครับนี่อยู่นี่ เอาออกไป4ตัวนะกระช้อนไม่ได้ยากมากนะครับนะ ก็ถือว่าปลามันก็ แข็งแรงแล้วแหละนะครับนะหลังจากที่รออนุบาลไว้ประมาณ 2-3 วัน ก็คือมันน่าจะรอดแล้วนะ ก็เอามาใส่กระเป๋าวันนี้ก็เลยได้ทดลองใช้ตัวนี้เลย ออกซิเจนนะโซโบรุ่นใหม่ปะ เดี๋ยวเราไปปล่อยลงบ่อใหญ่กันครับ ยกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับออกเดินทางกัน ไปปล่อยลงบ่อนะครับ มาถึงที่หมายแล้วนะครับมาปล่อยกันนะ ก็มีทั้งหมด4ตัวอ๋อ แม่งดิ้นละ ไปก่อนเลยตัวแรก เป็นไงไซส์เป็นไง ไซส์โบโบไปเลย ก็ใหญ่ทุกตัวนะพูดถึงอะนะ แต่ว่าตัวนี้มันลอกเยอะว่าเกล็ดหลุดเลยเห็นไหม แต่มันก็แข็งแรงดีมันไม่ตายนะ อึ๊บ โอ้จับแม่งยาก เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อน หน้า โอ้ตัวนี้เกล็ดหลุดเยอะเว้ย แผลเยอะเลยนะ ไป อีกตัวสองตัวโอ้เปียกหมดเลย สะบัดน้ำแรงมากปลานิลตัวนี้โอเคเลยตัวนี้แข็งแรงดี แต่โดยรวมถือว่าแข็งแรงนะไม่ซึมไม่อะไรเลย เนี่ยยังสู้มือสู้ไม้ดีอยู่เลย เห็นไหม โอ้โหหล่นไปแล้ว กระแทกหินตายไหมวะ ตัวนี้ไม่ใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ตกได้ตอนแรกเลยนะ สภาพนี้แบบว่ายังดีมากเลยดูดิ เห็นปะ ตัวนี้ไม่มีแผลเลยแข็งแรงดีมากนะอันนี้ก็คือเลี้ยงไว้อยู่ในบ่อประมาณ อาทิตย์กว่านะตัวนี้นะไป โอเค เสร็จสิ้นภารกิจขี้โคตรเยอะเลย นะปล่อยไปละ4ตัวนะครับ หวังว่ามันคงจะ เจริญพันธุ์นะออกลูกออกหลาน เยอะๆนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับโอเคส่วนวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจย้ายจาก บ่อที่บ้านมาลงบ่อสระนะครับนะ ขยายพันธุ์ต่อไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ